แล้วมันเอามาให้ตัวหนึ่ง ตัวมันเรียบร้อยแล้วนี่ ตัวโลโอ้ต้นยาวเป็นซอก
พักชา คือจะ ชาตะภาพ
อ้าว พักเพชรพักเนี่ย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้คุยสู้คนเนาะค่ะน้องวันนี้จะพักแกงหน่อไม้ แกงกลางทงเลยพี่น้องมาเนี่ยมาเด้อมาเด้อนี่ สิต้มหน่อไม้เนาะค่ะดังไฟอยู่พี่น้องพูนบรรยากาศทงให้ทงนานี่ก็ก่อหน่อไม้พี่น้อง นี่แหละค่ะ ขุดเอาหน่อเลาะนี่แหละพี่น้องพูดเนาะมีหลายก่อพี่น้อง กินข้าวปลานะคะมื้อนี้ก็สิเฮ็ดหลายเมนูอยู่เนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้ มีผักหวานมีเห็ดพี่น้องเอ้ย ซื้อมาแต่ตลาดนี่นี่นี่
ไปขวัญมั่งยาแล้ว
นี่เดี๋ยวสิไปต้มนอก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
นะผมมากลางคืนส่องไฟดูนะปลาช่อนตัวใหญ่นะมัน เจอหลายตัวอยู่นะ
ที่ไหน
ไม่บ่อเนี่ย
ไม่บอก
ไม่บ่อ
ย่างไก่ย่างไก่ย่างหมูสามชั้น มัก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 
อ๋อที่นี่เก่งเว้ย อืม กินไข่ขาวด้วยเยี่ยม
นั่นหิ้วมาเป็นตับเลย
นั่งอยู่เพิ่นกะ เอาบักม่วงมาให้เนาะขี่รถผ่านไปเนาะ เป็นแหล่งทุ่งนาจริงๆนะคะนี่พี่น้องจ้า มากันหลายคนอันนี้เนาะกะสิไว้กับน้ำพริกเนาะ นอนถ่าเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เนาะยายดาวเหนือดแล้วทุกคนจ้ะ
ตอนนี้นะ
ข้าวเหนียวดำ
จ๋า ยิงอะไรลูก
มันเอามาอยู่หน่อยหนึ่งนะด้านติ๊บหน่อยนั่น
คุณดูเด็ก เหล็กเหล็กย่าง
พี่เปิ้มวิ่งอะดูรถด้วย
คนได้กินได้เวลาถ้าไม่ได้มีเหล็กย่าง
โอ้โห
อ่าน่าน่ามาอ่ะแม่แม่ต้องให้ถือ
เอาเหรอต้องใส่แว่นตาปั๊บแสงมันด้วยเหรอ
ถือเองถือเอง
ถือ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 หน่อยลูกถือหน่อย
ไม่ผ่านถ้าใส่ใส่ใส่แว่นด้วยใส่แว่นด้วย
โอ้โหนี่คนหานะคะเนี่ยบื้อ
ได้ไหมเพิ่ม
นะคะก็จะเผาปลาพี่น้องสดๆจากบ่อเราเองนะคะบ่อเสียสิทธิ์นะคะ อันนี้คือกุ๊กนะคะกุ๊กกุ๊ก กุ๊กขวัญนะคะ
เชฟกระทะเฮีย
<laughs> ยานาง แกงหน่อ
เอ้าเจ๊ไปไหน
<laughs> มาเด้อพี่น้องไอ้ขวัญก็ดิ
อุ้ย
พี่ดอนเอาไข่ตูมาลงจักหน่อยเลยพี่ดอนพอแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อย่าใส่หลายปานนั้นมันจะคิวบ่บ่
ผักอีตูไม่ใส่ใส่กำก้อ
เด็กเด็ก
ไป จะไล่หนี หมานี้
สุกแล้วจ้า
เริ่มมองน้ำไหมลูกดาวเอาน้ำอะไรคะ
มีแล้วน้ำเปล่ามีแล้ว
โอเค
ผักอีตูเนี่ยมาใส่ยัง
นี่นี่
ดิด
ปุ้ยเขาจะแกงแฮมอยู่ปุ้ยจะแกงปุ้ยจะแกงใส่น้ำปูอย่า
ฟังไปก็ได้
<laughs> มันร้อนแล้วค่ะ
เปิดจะมาพักบุ้ง
สองหนุ่มสองหนุ่ม กินปลาเผาสดจากสดจากบ่อเลยนะคะ
น้ำปูมา
นั่นไหนนอนครับ
เออ
อันนี้กะทิเหรอ
กินกันข้างทางนะทุกคน
ใช่ค่ะ
บรรยากาศข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนานะคะนี่
หนูงั้นเอาแก้วน้ำที่น้าปุ้ยให้หนูมาสิลูกสีน้ำเงินไปไหนแล้ว ต้องละกอบเอามาให้ปะนะใส่น้ำให้
อันนี้ก็ย่างปลา
ไปเอาดิ
ปลาย่างลูกพี่ขวัญกำลังย่าง
นี่เหรอ
น้ำปุ้ยข้างหลังก็มีปลานะน้ำปุ้ย ผมคิดว่าน่าจะเป็น
ทานหมด
เดี๋ยวรอพี่ขวัญ นี่ ผัดผักบุ้งนะคะเนี่ย
เอาเองได้นะพี่ขวัญ
เขาเปิด
เนื้อย่างเนื้อย่าง กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยนะคะวันนี้ แกงร้อนๆปลานะคะทางนู้นก็ปิ้งเนื้อปิ้งปลา
ยังไงคะ
เอาร้อนนะแก้วไข่
แก้วปี่เอามาไว้ให้กินน้
ฝามันหายไปไหนเชียง
ตำบักหุงจ้าตำบักหุงเสิร์ฟไปเสิร์ฟได้คุณนาย
ำมานะแม่
แซ่บบ่แซ่บก็กินโลดตำบักหุงพี่น้อง
กินเลยลูกกินเลย
เห็ดหลายอย่างนะพี่น้องเนาะอันนี้ตำบักหุงจ้า
อุบัติเหตุ
นี่
ได้ว่าผมมาวันนั้นเมาหรือว่าหัน
แบบลูกทุ่งแบบลูกทุ่งเอาเลยน้องเจมเอาเลย ข้าวเหนียวดำพี่น้องจำเจียวมาเด้อมาเด้อ
ฉลองนายกใหม่
อืม
มีกินมีเกียรติ
แซ่บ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 
เสียบชาร์จแบตลูก
อันนี้กินไก่จ้ำแจ่วนะคะ
ไม่ใช่แจ่ว
รวมพลรวมพลนะคะ หลากหลาย
มันคือแงว
อร่อยไหมคะดินนี่อร่อยไหมคะ
สามขวดสี่ขวด
อร่อย
ชอบหลาย
แซ่บหลาย
นี่ก็จะเป็นถั่วเด้อพี่น้องเบิ่งนะ ดกคักดกเน่
ใช่ครับผม ถูกต้องครับคุณนาย
ดู
ครับผมได้ครับ
หลายคัก
ครับผม
ถั่ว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  ค่ะทุกคนดูดิป้าปุ้ยเก็บมาสวยงามมาก
สวยมากเลยค่ะ ยาวมากพอ้
โอ
เลยศอก
โอ
สูงด้วยหนูถือ
้
ให้ถือถือให้กล้องถือให้กล้องหนุนยิ้มให้ป้าดาวด้วย
เราเก็บไปใส่ตู้เย็นไหม